ค่ะมาเลยเรื่องราวของการใส่ใจสุขภาพค่ะทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีค่ะมีกิจกรรมดีๆค่ะชื่อว่าหมอห่วงใยใส่ใจสุขภาพสร้างภูมิคุ้มกันและก็ป้องกันยาเสพติดนะคะในสถาบันอุดมศึกษาพร้อมกับการซุ่มตรวจกันเลยค่ะซุ่มตรวจ5ไร่5สารเสพติดในตัวนักศึกษานั่นเองค่ะกิจกรรมดังกล่าวนะคะในภาพบรรยากาศนะคะการจัดขึ้นที่หอประชุมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีค่ะเพื่อที่จะสำรวจคัดกรองและก็เฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในสถาบันการศึกษารวมไปถึงการสร้างความรู้ความเข้าใจถึงปัญหาโทษภัยของยาเสพติดโดยมีนายมนตราพรหมสิ้นปลัดจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานค่ะพร้อมด้วยดร.ระพีพันธ์เผ่าชูผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานีและก็ยังมีนายสิทธิชัยไทยเจริญนายอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีและก็มีส่วนราชการสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะตลอดไปจนองค์กรเครือข่ายนักศึกษาชั้นปีที่1นะคะนี่ตรงเหมือนกับว่าเด็กมาอ่อนๆนะหมายอ่อนดัดง่ายค่ะใส่ความรู้กันไปเลยผู้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะก็อยู่ที่ประมาณ900คนค่ะ
ครับ ครับกิจกรรมประกอบไปด้วยการบรรยายความรู้เกี่ยวกับปัญหาโทษภัยของยาเสพติดนะการแนะนำนะครับแนวทางในการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยให้ห่างไกลจากยาเสพติดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักศึกษาและก็มีการซุ่มตรวจอาสารเสพติดในนักศึกษานะครับจำนวน200
ค่ะ ค่ะ
คน ในกิจกรรมใครติดยายกมือขึ้นครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดของเครือข่าย
อืม
To Be Number One
ค่ะ
อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีโดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเมืองนะครับนะ และก็สำนักงานป้องกันบรรเทา สำนักงานปปส.ภาค 8นะครับอำนวยความสะดวกด้วยครับกิจกรรมนี้ต้องบอกว่า
ค่ะ
ของมอ.สุราษฎร์ธานีเขาจัดมายาวนานแล้ว
ต่อเนื่องนะคะ
ต่อเนื่องเลยนะครับก่อนที่น้องๆปีหนึ่งจะเข้าเรียนนะครับ
อืม ค่ะ